ก็สวัสดีเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ เป็นวันที่สองแล้วก็ ก่อนจะเริ่มพูดอะไรไปมากกว่านี้นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวาน ด้วยความที่ว่าอินเดียครับเป็นประเทศที่ มีความต่างกับประเทศไทย อย่างมากเลยทีเดียวครับ คือพวกผมสองคนคือต้องใช้เวลาปรับตัวกัน พอสมควรนะฮะอะไรอะไรก็แตกต่างกับบ้านเรา และก็ ก็เป็นเหตุให้แบบมีความยุ่งยากนิดนึงในการ ดึงกล้องออกมาถ่ายทอดเรื่องราวให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่า เมื่อวานก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีครับ มาวันนี้ฮะเข้าสู่วันที่สองแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณที่อินเดียนะฮะคือ เจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีครับ อีกเจ็ดนาทีก็แปดโมงแล้ว ก็ ตอนนี้ เมืองอินเดียยังไม่ตื่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าตื่นแล้วก็น่าจะยินเสียงแตรครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้องพักของผม ยังไม่ได้เสียงแตรเท่าไหร่ครับ สำหรับนี่ก็คือห้องที่เรานอนกันเมื่อคืนนะครับ ดูเตียงนะ นี่คือเตียงของฝั่งคุณออมครับ และหลังคือเตียงผมก็ บอกนะมันห้องนี้ค่อนข้างแคบครับ แต่ว่าก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการเดินทางแบบประหยัดประหยัดของเรานะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีแบบพาเพื่อนๆไปดูเมืองโกลกาตาครับว่าเมืองนี้มันยิ่งใหญ่และมีความเป็นอินเดียขนาดไหนฮะ ไปฮะไปชมมาเลยฮะ
ไปครับ
ไปฮะ อันหนึ่งอันหนึ่ง
ตอนแรกตอนแรกเท่าไหร่
ก็ทิปทิปไหม
ให้ไปยี่สิบ
อืม ชิมดูนะฮะ
อืมร้อนๆเลยนะ
กลิ่นหอมมากครับโคตรหอม โอ้โหกลิ่นชาที่แบบ หอมมากชัดเจนกลิ่นนมเนี่ยมานิดเดียว แต่ว่ามามาแบบมาพอให้แบบชามันกลมกล่อมนะแต่ว่ากลิ่นชาเนี่ย หอมสุดๆรสชาติไม่แรงครับเหมาะมากที่แบบกินเป็นในตอนเช้าครับ แม่ผมสอนอย่างหนึ่งเวลากินของร้อนนะ ให้เราดูด อย่างนี้ครับ
คัดไหมคัดไหม
ฮะ
คัด
กูไม่ได้เปิดไมค์
ปิดปิดให้หน่อย
What's your name again? To camera.
My name,
เออ
my name is Khan.
Han.
Khan.
You are cool cool name cool name.
คาน คาน
Khan.
Khan Amir Khan. I I know him.
Uh, you know, yeah, Muslim. I am Muslim. Muslim.
อ๋อ
K Khan. K Khan.
อืมได้กลิ่นขิงนะมีขิงนะกลิ่นขิงชัดมากนะ
I have any ginger here? Any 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 ginger?
Ginger
Ginger.
in in
Uh, yeah, ginger. And some uh, elaichi. Uh, some, uh, you know, oh, क्या बोलते हैं उसको? Some masala, you know masala.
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 ไอ
I I don't know masala.
some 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 เอ่อเครื่องเทศเครื่องเทศอ่ะ
Spice.
เออ
It's spicy, yeah, it's spicy.
อ่าอ่า
Tea,
Oh,
tea masala.
ที่มาเถอะ
Tea masala.
uh, yesterday I eat eat uh, the dinner and uh, the, the restaurant give me some this and I don't know what is this,
What is this?
but I, I like this.
Let me see.
ทิชชูทิชชูทิชชู
I really like it this.
Oh, this is masala.
อ้าวลงเทหมดเลย
ลงเทหมดเลยวะ
อ้าวไม่ได้ซื้อที่เหลือกินเลยทีนี้
What what is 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 is
What is this?
have have to eat together?
Here also, there,
อ่ะ
masala. Mouth, mouth, clean, clean.
อ๋อ
กินหม้อเอ้ย what about the white the white one? What is this?
White,
เออ
sweet,
sweet.
sweet,
Seed.
sweet.
Sweet.
Sweet หวานนะนะ
หวาน ไม่มึงถามว่าเป็นยังไงไงเขาก็เลยตอบว่าหวานเนี่ย
กูตอบ what is it? How?
เออ
What is it called? เอาไว้เอาไว้เอาไว้ piece that you eat early. What is it called?
what what you call
It's called
Misri,
mystery
Misri.
mystery mystery กับ masala
mystery. You mean mystery is something I we don't know.
Misri is uh, sweet, and that is soap, soap. Wait, wait.
Yes.
เรียบร้อยแล้วเก็บไปฝากแม่ ลงแกซัดเลย เต็มข้อเลย
เก็บมาดูว่าคืออะไรลุงเอาเข้าปากหมดเลยเอ้ยคุณจะไปหาจากไหนเนี่ย
ไปกินร้านน้ำเต่า
มีมันมีทุกร้านนะมันน่าจะมีทุกร้านนะ
Mm. Bye. Soap, soap, soap,
อืม yes
Can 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 you เอ่อ spell spell spell
อะไร masala
soap, soap, soap.
โซ่สวลุงบอกให้สวบเลยสวบเข้าไปเลย
ไม่ลุงบอกว่าชอบชอบเฉย
อ๋ออ๋อ
Motley.
อือฮึ
It smell good.
ลุงเคยใส่ชุดเดิมเหมือนเมื่อวานนะ
เอ้ยมาซาล่า this ใช่อ่ะใช่อ่ะ
Ah, yes. This is all masala.
And uh,
Masala. This is elaichi. Elaichi.
อือฮึ
This is also elaichi. And uh, pulao masala. Mm, jaifal, jaifal. This is jaifal. Long, long. This is, this is all is masala.
Yes, and and uh, what is this? This this
Soap.
อ๋อ
Yes,
soap.
oh, soap. You can say soap.
Yes,
Okay?
yeah.
They are writing soap. Dhania, dhania,
Dhania, dhania.
dhania.
ฮะฮะ Sorry, this,
Not this.
this.
And chicken tikka kebab.
Oh, Jamal. Mister, Mister,
Mm, sorry.
you like, you want a masala?
อันนั้นมึงกินคนเดียว เหรอ่ะ
You want?
Yes,
You like to buy?
yes,
I will be take you there in the bazaar. You have two hours. Two hours you have.
yes.
I take you bazaar.
Uh-huh.
I, you can buy what you want. Okay?
Yeah, it's very good, very good, very nice.
This is finished.
Sound good.
I waiting there.
Mm-hmm. Why you don't eat, eat together?
No money.
Oh, it's no, no problem.
That on my plate you can order.
Yeah, yeah, yeah. You are my friend. You are my friend, and we
ว่าแต่ตอนนี้มึงมึงกินคนเดียวไหมไม่แบ่งมา
this just for one person.
Huh?
This just for one person.
One person.
อ๋อ
You? You want?
Eat with him, eat with him. มึงก็สั่งนะมึงสั่งแป้ง
ไม่หรอ มึงมันเราสั่งอย่างเดียวนี่
ฮะ
One person.
ก็มึงสั่งมาสองอย่างไหมเหรอ
อย่างเดียวนี่
You?
กูไม่สั่งนี่
What what is this? Chicken tikka.
Chicken tikka.
อ่าพอไหม
กูนึกว่าสั่งแล้วมากินด้วยกันไงแล้วแป้งนานมากินเหมือนเมื่อวานอ่ะ
พออยู่หรออาหารเช้านะกินแค่นี้แหละ
กูกินเยอะ
งั้นก็อีกอย่างหนึ่งไหมล่ะเอา butter chicken ไหม
Butter chicken कहाँ है बे? लेके आ। ये रख।
And butter chicken
อ่ามาละโอเค
This butter chicken.
and garlic naan.
This naan.
One garlic naan.
Or naan.
อืม
Okay?
ได้อย่างไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอพอแล้ว เออพอก็พอ
โอเค
Hey, hey.
What?
อะไรเนาะ
Wait. ये रख। Oh, plate लेके आओ। प्लेट लेके आओ। Wait. I help you.
อืม
Not for eat. Together you eat. Okay?
อืม
Wait.
อะไรวะลุงจะสอนวิธีกิน
Yeah. Yeah. Yeah.
This is my dish. Wow.
No, no, no. Enjoy yourself. Eat.
Thank you.
Okay, thank you. นี่นะครับ
I, I waiting outside.
เออ thank you sir. Thank you.
ก็ลุงก็มาสั่งอาหารช่วยนะครับ นี่ก็จะเป็น butter chicken butter chicken ก็จะเป็นไก่กะทิเดี๋ยวชิมก่อน อืมรสชาติเหมือน เหมือนอะไรวะ ก็ไก่ใส่กะทินะ อืม
ไอ้แกนี่อร่อยโคตรอร่อยเลย
เอาบอกแล้วมันอร่อย ไอ้ตัวนี้เป็น chicken tikka tikka นั่นน่าจะหมายถึง เมนูอย่างหนึ่งอะ เมนู tikka ก็คือแบบ เมนูแบบเอาไปย่างนะ ไปเอาไปย่างผสมเครื่องเทศแต่ว่า มันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อเป็นเนื้ออะไรก็ได้เป็นเป็นไก่เป็น เนื้อแกะเนื้ออะไรก็ได้อันนี้เป็น chicken tikka อร่อยมาก อือหือ โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อย อันนี้เป็นแป้งนาน ว้าว นะเดี๋ยวกินก่อนนะครับเดี๋ยวกินก่อน ก็
ชีทรีนาบะ
ตอนนี้นะครับ เราก็หลังจากที่กินข้าวกันมาเสร็จแล้ว
กาลี
กินข้าวเสร็จแล้วก็ พอดีไปเจอลุงลุงข่านนะครับที่เป็นไกด์จำเป็นของเรา เหตุการณ์เกิดจากเมื่อวานเมื่อวานเรา เราเดินหาโรงแรมอยู่แล้วลุงข่านก็เดินมาแล้วก็ถามว่า เราจะไปโรงแรมไหนเราก็บอกชื่อไปแกก็เลยแบบ พาไปแล้วก็พาไปซื้อซิมพาไปซื้อ ตั๋วรถไฟด้วย ก็เลยสนิทกัน วันนี้ตอนที่เรา เดินหาร้านกินข้าวเช้ากันอยู่ก็บังเอิญเจอลุงแกพอดีลุงแกก็เลย แนะนำร้านนะ ทีนี้ผมก็เลย ถามแกว่าเมื่อวานนะผมไปกินอาหารร้านหนึ่งมาใช่ไหม แล้วมันมี เครื่องเทศอย่างหนึ่ง ผมก็เลยถามลุงแกว่าไอ้เครื่องเทศเนี้ย มันขายที่ไหนลุงแกแบบว่า มันเรียกว่า มาซาล่ามาซาล่ามันจะเป็น เครื่องเทศที่เอาไปใส่ใน อาหารชนิดหนึ่งคืออะไรนะ เบียร์นี่ใช่ไหมเบียร์นี่
ฟังไม่ออกเลย
เบียร์นี่พอแบบเออพอผมไป search ดูเออเป็นเหมือนข้าวหมกไก่เลยเว้ย กดทีหนึ่งเลย มันเหมือนข้าวหมกไก่เว้ยก็เลย จะซื้อเครื่องเทศพวกนี้ ไปฝากแม่ซะหน่อยเผื่อแม่ทำข้าวหมกไก่
แม่แม่แม่คนไหนครับ
แม่ทูนหัว ทีนี้ก็เลยให้ลุงแกพามา
แม่ของลูกมีหรือเปล่าครับ
พูดดีๆดิแม่ดูอยู่เนี่ย
เขาก็บอกแม่ของลูกมึงอะ
जाएगा। अभी तो खुला भी नहीं, खुल गया।
แต่ลุงพามาร้านอะไรเนี่ย
จะป่าแล้ว
बैठा कहीं ऊपर बैठा है, नीचे बैठा, नीचे बैठा। आइए बैठिए। हाँ पहले सुन ले, दो लड़ी होगा
ตอนนี้ลุงเราพามามาเรามาที่ร้านผ้านะครับ
ร้านผ้า
ตอนนี้
จะมา
ตัว
เครื่องเทศ
จะพาพามาร้านผ้า ตอนนี้ตัวผมเองงงมากนะฮะ
Sit down.
กูได้ผ้าเปล่าวะวันนี้
ไฟช็อป
Yeah, sit down, sit down, no problem. I am here.
อ่ะ
Take a seat.
Thank you sir.